สวัสดีครับเพื่อนๆในช่องครับ วันนี้มารีวิวสินค้าจาก Lazada กันอีกแล้วนะครับ น้องก็เพิ่งมาส่งให้เมื่อกี้นี่เองผมก็เอามารีวิวเลย ไว้เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆในช่องประกอบการตัดสินใจนะครับ ตัวนี้เป็น Smart Trash นะครับ Barrel หรือว่าเป็น ถังขยะแบบออโต้นะครับ มีเซ็นเซอร์เปิดเคาะอะไรอย่างลักษณะนี้นะครับ ผมก็เพิ่งซื้อเป็นครั้งแรกนะครับ แต่ก็ได้ดู รีวิวใน YouTube นะฮะ ก็แพ็กเกจก็เป็นกล่องสีน้ำตาลห่อ bubble มาอย่างดีนะครับ น้ำหนักประมาณโลเดียวฮะโลกว่าเบาๆนะฮะ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้วยกันนะครับว่า สินค้าข้างในจะเป็นลักษณะยังไงนะครับ ในกล่องที่ให้มานะครับ ก็ เป็นตามลักษณะนี้นะครับ ในกล่องก็จะเขียนว่า Smart Trash นะครับ Barrel นะครับ นี่นะครับแล้วก็มี ถังพลาสติกมาให้นะครับ แบบหนานะครับ ตัวนี้ใช้กับถุง 18x20 นะครับ ซึ่งผมสั่งไว้แล้ว อันนี้ก็เป็นฝาถังนะฮะฝาถังซึ่งเป็น เซนเซอร์ออโต้นะครับ แล้วก็มีรางถ่านนะครับ ตัวนี้ผมสั่งเป็นรางถ่าน เพราะว่าจะได้สะดวกในการเปลี่ยนถ่าน เพราะว่าถ้าเป็นแบบชาร์จนี่ ถ้าแบตมันเสื่อมแล้วมันก็จะลำบากนะครับ นี่นะครับ แล้วก็มี เขาเรียกอะไรปากถุงนะครับ มีปากถุง ให้มาก็เป็นพลาสติกหนานะครับ ปากถุงแล้วก็มี รางของ รางถุงนะครับ ในกรณีที่เราซื้อถุงที่เป็นถุงม้วนนะครับ อันนี้ก็เป็นฝาของรางถ่านนะครับ แล้วก็คู่มือการใช้งานนะครับ เป็นภาษา อังกฤษผสมภาษาจีนนะครับ เดี๋ยวผมขอดูอีกที นี่นะครับ เป็นอังกฤษด้วยเป็นจีนด้วยนะครับ คงทำอะไรไม่ยากนะครับ ระบบมันก็คงไม่ได้ซับซ้อนอะไร เดี๋ยวผมจะลองประกอบดูแล้วก็จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ ก็สรุปว่าในกล่องมี ถังพลาสติกหนึ่งนะครับ แล้วก็มีฝานะครับ ซึ่งเป็นออโต้นะครับ แล้วก็มีปากถุงนะครับ แล้วก็รางไว้สำหรับใส่ ถังขยะแบบม้วนนะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้ แล้วก็ฝา ฝารางถ่านนะครับ เดี๋ยวผมมาประกอบแล้วผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ไม่รู้ที่บ้านจะมีถ่านหรือเปล่านะ โอเคครับ ประกอบไม่ยากครับ ก็แค่เอาฝามาปิด แล้วก็ปากถุงนะครับ แล้วก็มี ฝาของรางถ่านนะครับ แล้วก็ รางของ ถุงขยะนะครับ ก็ลักษณะนี้นะครับ ผมไม่มีถ่านนะครับ ที่จะมารีวิวให้ดูเอาไว้เดี๋ยวผม ไปหาถ่านมาแล้วผมก็จะมารีวิวให้ดูว่าการใช้งานเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ ก็แค่ยกวางนะฮะไม่มีอะไร นี่นะฮะข้างในก็เป็นลักษณะนี้ นี่นะครับมีปากถุง ใส่ปากถุงแล้วเราก็ ไว้อย่างนี้นะฮะ ส่วนด้านในก็จะมี รางสำหรับใส่ถุงขยะแบบม้วนนะครับ ในกรณีที่เราใช้ถุงขยะแบบม้วน ผมเอาคู่มือใส่ไว้ ก็เป็นถังขยะแบบ เหนียวนะครับ วิธีใส่ก็แค่นี้เอง นี่นะฮะ แล้วก็เอา ฝามาใส่นะครับ ใส่ถ่านแล้วก็คงจะใช้ได้ตามปกตินะครับ นี่นะครับที่ panel เขาจะมี แบบ Open Close นะฮะ แล้วก็เปิดปิด นี่ฮะ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์ นี่นะฮะเขาเขียนว่า Smart นะฮะ ก็ถือว่างานสวยงามเรียบร้อยดีครับ เป็น Smart Trash นะครับ Barrel นะครับ นี่นะครับ ก็จะมีขอบ สีสวยดีนะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ราคาไม่แพงครับ ผมเมื่อกี้ผมจ่ายไปเท่าไหร่ ผมจำไม่ได้แล้วประมาณไม่ถึง500นะครับ นี่นะครับ ดูรอบๆครับ ก็สวยงามครับ ใส่สำหรับถุง 18x20 นะฮะ ก็ เท่ๆฮะ ยื่นเข้าไปแล้วก็จะเปิดได้ เดี๋ยวผมลองไปหาดูถ่านก่อนว่าผมมีถ่านไหมนะ จะลองมาเทสให้ดูนะครับ ครับ ก็ใช้กระถ่าน 2A นะครับ ผมเพิ่งขี่รถไปซื้อจากเซเว่นมานะครับ ก็เดี๋ยวลองมาใส่ดูกันนะครับ คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าสภาพกล่องก็ยังใหม่อยู่ แล้วก็ที่นี้เขาก็มีการรับประกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นรางถ่าน เราก็แกะรางถ่านออกมา แล้วก็เอาถ่านใส่เข้าไป ใช้ถ่านถึง4ก้อนนะครับเป็น 2A นะครับ ผมก็ใช้ถ่านธรรมดา ไม่จำเป็นต้องใช้อะคาไลมากมายนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ใช้ไฟมาก ก็ใส่ถ่านให้ถูกด้านนะครับ บวกลบนะฮะ ก็ใส่ปิดรังถ่าน ก็โอเคเสร็จแล้วครับ โอเคครับ ที่เราก็ลองมาเปิดกันนะครับสวิตช์นะฮะ น่าจะกดแช่นะฮะ มีเสียงนะฮะ เดี๋ยวคงต้องดูจากคู่มืออีกทีนะครับ ก็ใส่ถ่านแล้วก็ยังไม่ทำงานนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูในคู่มืออีกทีนะครับ ก็ดูจากคู่มือนะครับ เขาก็แนะนำ ว่า เราต้องใส่ถ่านก่อนนะครับพอใส่ถ่านเสร็จแล้วก็ปิดฝานะครับ ใส่ถ่านเสร็จแล้วก็ปิดฝาเสร็จแล้วเราก็เปิดฝาถึงจะ กดสวิตช์เปิดนะครับถึงจะทำงานนะครับ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะฮะเราก็มือเอื้อมเข้าไปเครื่องก็จะเปิด คือหลังจากเราใส่ถ่านแล้วเนี่ยเราก็ต้องปิดฝาก่อนนะฮะแล้วก็เปิดฝาด้วยมือ แล้วก็เปิดสวิตช์นะฮะเครื่องก็จะทำงานแล้ว อย่างนี้ก็ได้นะครับเปิดปิดแบบนี้ก็ได้ แต่เราไม่ต้องการแบบนั้นนะครับต้องการแบบที่ เข้าไปจ่อนะครับ เราก็จะปิดเอง นะฮะ ลองดูนะครับ ก็จะเปิดค้างอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ก็ถือว่า ก็ดีครับดี เคาะก็ได้นะครับ เอาของใส่เสร็จแล้วเขาก็จะปิดเขาเอง เห็นไหมฮะ เคาะก็ได้ หรือว่าเราจะกดปุ่มนี้ก็ได้นะฮะ นี่นะครับ ถ้ากดปุ่มแล้วคงต้องกดซ้ำนะฮะ แต่ถ้าเคาะ ไม่ต้องปิดนะครับ เขาจะปิดเขาเอง หรือว่าเอามือยื่นเข้าไปนะฮะ เขาจะปิดเขาเองฮะ ก็โอเคครับ สวยงามดี ใส่ถ่าน 2A 4 ก้อนนะครับ ก็ดูเท่ดีฮะ ตัวนี้ก็ เป็นถังขยะนะครับ Smart Trash นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนบ้าง ไม่มากก็น้อยนะครับ ในการเลือกซื้อสินค้าจาก Lazada กรณีของผมรอบนี้ก็เป็น Smart Trash นะครับ คือ ถังขยะออโต้กลไกเขาอยู่ที่ฝานั่นเองฮะ ไม่ได้มีอะไร ใช้กับถุง8คูณ10 18คูณ20นะฮะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมคลิปและกำลังใจมาตลอดเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ